ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับเป็นแอป ที่หาเงินได้จริงนะครับ ทุกคนย้ำว่าถอนได้จริงนะครับใต้ล่างคลิปมีลิงก์ให้ดาวน์โหลดฟรีเลยนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ เมื่อเพื่อนๆทำการล็อกอินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับนะครับสองร้อยคะแนนนะครับ ไปฟรีๆเลยนะทุกคน โอเคนะครับ สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมนะครับใน ตัวนี้นะครับให้เรานะครับทำการเล่นเกมนะครับ ตัวนี้ จะมีคิดเลขนะครับ ทุกคนเกมคิดเลขนะครับ ตัวนี้เกมคิดเลขนะครับ ทุกคน เมื่อเราเล่นจบนะครับ เราก็จะได้คะแนนนะทุกคนย้ำว่าเราก็จะได้คะแนนนะครับ โอเคนะครับ ผมทำผิดไปแล้วนะครับ ผมก็ไม่ได้นะทุกคน โอเคนะครับ เกมนี้นะครับก็จะมีอยู่ประมาณนะฮะทุกคนก็มีอยู่ประมาณสามเกมนะครับ มีอยู่ประมาณสามเกมนะครับ และให้เล่านะนะครับ ทำการตรงนี้นะทุกคนให้เล่านะครับ กดเปิดของขวัญนะทุกคนจะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ หรือ แต่ละกล่องอาจจะไม่ใช้ใช้เวลาไม่เหมือนกันนะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นการนะทุกคนรางวัลนะครับ รางวัลตัวนี้นะครับให้เล่นในแต่ละวันนะครับ ในการเล่นแต่ละวันนะครับ คุณต้อง ได้มากกว่าคนนี้นะครับ คนที่ได้ที่หนึ่งครับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ คุณก็จะได้รับนะครับ สี่พัน คะแนนนะฮะทุกคน ตัวนี้ก็เหมือนกันนะทุกคนให้เล่านะครับทำการเล่นเองนะทุกคน เราก็จะได้รับ ห้าร้อย คะแนนนะทุกคน ห้าร้อย คะแนนต่อวันนะทุกคน ต่อวันนะครับ ถ้าเราเล่นเกินคนนี้นะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด คะแนนนะครับ ต่อวันโดยการเล่นเกมตัวนี้นะครับ โดยการเล่นเกมตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ คะแนนไปนะครับ ห้าร้อย คะแนนไปฟรีๆเลยนะตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะทุกคนและอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการนะฮะทุกคน ตัวนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นบันไดนะครับ บันไดตัวเลขนะตัวนี้นะครับ ก็เป็นการ แนะนำเพื่อนนะครับ ตัวนี้เป็นการแนะนำเพื่อนนะครับ เชิญเพื่อนหนึ่งคนนะครับ คุณก็จะได้รับหนึ่งร้อยสามสิบคะแนนนะครับ เชิญเพื่อน สามคนก็ได้ก็จะได้รับนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ดอลลาร์นะทุกคน โอเคนะครับ ก็จึงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนขึ้น จนถึง หนึ่งหมื่น คนนะครับ คุณก็จะได้รับ สิบหก ดอลลาร์นะครับทุกคน โอเคนะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นการแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ และโอ้ผมลืมไปนะทุกคนผมลืมไปนะครับ ตัวนี้นะครับ จะใช้คะแนนในการถอนนะครับ คือ หนึ่งร้อยสิบเก้า คะแนนนะครับ จะถอนได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์นะทุกคนนี่ครับ ให้เราเพิ่มคะแนนไปตรงนี้นะครับ ให้เรากดแลกไปเลยนะทุกคน คะแนนมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับ กดที่ถอนตรงนี้นะครับ กดที่ถอนตรงนี้นะครับ ขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำจะใช้ ศูนย์จุดสองเก้า ดอลลาร์นะครับ แอปนี้ ศูนย์จุดสองเก้า ดอลลาร์นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ